สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานี เช้าวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดนะครับ วันนี้มีลูกค้าเข้าช่วงเช้าเข้ามาพร้อมๆกัน3คันนะ พร้อมๆกัน3คัน TFR Frontier แล้วก็ Honda Jazz นะครับ วันนี้จะถ่ายรวมๆเลยนะสำหรับ งานของช่างนัดวันนี้นะฮะช่องเช้าๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องนัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานี หรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาพบกับการทำงานของช่างนัดได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ฟรอนเทียร์ดีกว่านะ ฟรอนเทียร์มีชุดลูกหมากราวหน้านะครับมีคันส่งคันชักกล้องยานะ ราวหน้าใช้เวลาไม่นานนะครับ จริงๆถ้าทำจริงๆก็น่าจะไม่น่าจะเกิน1ชั่วโมงนะเต็มที่ น่าอยู่มาสักครึ่งชั่วโมงได้ซ้ำไปนะครับ ชุดลูกหมากราวหน้าฟรอนเทียร์ คันส่งคันชัก กล้องยา ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับด้านหลังใช้ได้อยู่นะครับ วิ่งดูก็นิ่งอยู่นะครับด้านหลังนะแต่สำหรับด้านหน้า มีอาการเลื้อยนะครับวิ่ง ทางขรุขระวิ่งทางคลื่นนะ มีอาการเลื้อย วูบวาบนะครับมีอาการเลื้อยวูบวาบ นะครับ เบื้องต้นก็เอาแบบ safe งบไม่เยอะนะ ลูกหมากราวหน้าก็ขี่นิ่งแล้วนะ เฉพาะลูกหมากราวหน้านะครับ ด้านขวาถอดเสร็จแล้วนะครับด้านขวาเดี๋ยวมาดูทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายถอดล้อมาแล้วนะก็จะมีกล้องยานะครับ ด้านซ้ายจะมีกล้องยาแล้วก็มี คันชัก สั้นคันชักยาวนะครับ คันชักสั้นยาวส่งกลางนะครับ เอาแบบไวๆ ช่างโจ้ช่างผู้ทำงานนาน คันชักหลุดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ชุดคันส่งคันชักนะครับที่เตรียมไว้พร้อมแล้วนะฮะ ของเตรียมพร้อมสินค้าเตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับชุดคันส่งคันชักนะครับ แบรนด์นัดยนตกิจอุดรธานีนะฮะ ทำไว้พร้อมเรียบร้อยนะครับลูกค้ามาก็คือถอดเปลี่ยน สลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับตีของเก่าแลกเปลี่ยนไปได้เลย งานนี้เป็นงานของโรงงานโดยตรงนะฮะ จากโรงงานโดยตรง นัดยนตกิจทำที่นี่ซ่อมที่นี่นะครับ ทำที่นี่ซ่อมที่นี่ใส่ที่นี่เสร็จสับเรียบร้อยรับประกัน6 เดือนนะครับ ส่งต่างจังหวัดทั่วภาคอีสานนะครับ สินค้าของนัทยนตกิจนะ แบรนด์ของนัทยนตกิจเองนะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ช่างโจ้นี่ถอดตอนนี้ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีนะฮะ ช่างผู้ทำงานนาน <laughs> ช่างผู้ทำงานนาน ออกมาแล้วนะครับ เป็น อันนี้คือ รวมหมดแล้วนะครับคอนหมดแล้วนะธรรมดาตัวนี้จะไม่โยกนะฮะตัวนี้จะไม่โยก ตัวแกนตัวนี้จะไม่โยกนะครับ แกนตัวนี้ธรรมดาจะหมุนอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของเทียมนะครับของเทียมที่ใส่มา เป็นยี่ห้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบอกกันตรงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยทนนะ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะ นี่ก็เปลี่ยนรู้สึกจะยังไม่นานน่าจะเปลี่ยนประมาณสักปีที่แล้ว ไม่น่าจะเกินนะเพราะดูสภาพยังใหม่ๆอยู่นะแต่รวมหมดแล้วนะครับภายในรวมหมดแล้ว ไม่ทำงานแล้วนะครับล็อกแรกหมดแล้ว นี่ตัวนี้นะหลวมหมดแล้ว พูดง่ายๆเขารันตั้งศูนย์เขาไม่ตั้งให้นะเพราะมันตั้งไม่ได้ โอเค นี่คือชุดของเก่าที่ถอดออกมานะครับทีแรกเปลี่ยนไปนะเพราะว่า ซ่อมไว้ให้แล้วนะซ่อมไว้เตรียมไว้ให้แล้ว ก็ใส่ชุดของใหม่เข้าไป วันนี้ลิฟต์ไม่พอนะฮะ <laughs> ไม่ใช่งานเยอะนะครับลิฟต์น้อย <laughs> งานไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ลิฟต์น้อยนะ มีลิฟต์2ตัวนะครับ สาขาหนึ่งตอนนี้ ใช้ลิฟต์อยู่2ตัวนะครับ ก็จะมี Honda Jazz คันนี้แล้วก็มี TFR TFR ที่เข้ามาก่อนนะครับ แต่ TFR ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็เลยยังไม่ถ่ายนะ เข้ามาก่อนถอดไป ถอดเสร็จหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ถ่ายนะเดี๋ยวจะถ่ายบทสรุปทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสาขา2จะลงลิฟต์สัก3ตัวนะ เผื่อลูกค้าเยอะนะเผื่ออนาคต <laughs> แต่ตอนนี้สาขาหนึ่งก็เอาแค่2ตัวไปก่อนนะครับ ก็พอรับไหวอยู่นะครับ2ตัวรับไหวอยู่เพราะว่างานก็ไม่ถือว่า ยิ่งช่วงโควิดนี่ยังถือว่าไม่เยอะนะฮะไม่เยอะมากนะครับ ก็2ตัว ลิฟต์2ตัวรับไหวนะครับ ลิฟต์2ตัวรับไหวรับได้ เดี๋ยวจะถ่ายกันยาวๆให้ดูนะครับว่า ช่างโจ้ทำงานนานไหมนะ ช่วงโจ้จะประกอบ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ อันนี้แทบไม่ตัดต่อนะ โอเคทางนี้ ร้อยน็อตไปแล้วนะครับ มาดูฝั่งซ้ายเดี๋ยวยิงน็อตนะ ยิงน็อตยึดก็จบแล้วนะครับ โอเคด้านซ้าย ใส่น็อตเรียบร้อย ยิงน็อตเรียบร้อยนะครับ ใส่ล้ออันเป็นเสร็จ โอเคด้านซ้ายเรียบร้อยครับ ด้านซ้ายใส่ล้อเรียบร้อยมาดูทางด้านขวานะครับทีนี้ ยึดน็อตเรียบร้อยนะครับ สำหรับด้านขวานะครับ ยึดน็อตคันชักใส่กับคอม้านะครับ แล้วก็ยึดน็อต คันส่งกลางใส่กับ ขาไก่นะครับก็เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ใส่ล้อยิงล้อก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวลงพื้นตั้งศูนย์ก็จบนะครับสำหรับฟรอนเทียร์คันนี้นะฮะใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสัก15 นาทีนะฮะเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณสัก15 นาที ช่างโจ้ <laughs> ช่างโจ้ช่างผู้ทำงานนานโอเคตอนนี้กำลังปรับล้อตั้งศูนย์อยู่นะครับ กำลังปรับล้อตั้งศูนย์ล้อ เดี๋ยวก็ต้องวิ่งตั้งก้านพวงมาลัยอีกทีหนึ่งนะ จริงๆถ้าเราปรับด้านบนนะครับถ้าล้อลอยอยู่อย่างนี้นะฮะ บางทีก็ได้นะฮะบางทีก็ไม่ได้นะครับจริงๆมันต้องลงพื้นนะฮะแต่เราปรับเบื้องต้นก็คือปรับคร่าวๆนะครับ ปรับเบื้องต้นก็ดูด้วยสายตาว่าล้อมันตรงไหมนะ ระดับล้อมันตรงนะ นี่คือระดับล้อมันตรงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาลงมาข้างล่างถ้ามันเพี้ยนเราก็จะปรับอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคย้อนแสงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนะมาท่านลง โอเคลงพื้นแล้วก็เดี๋ยว โยกตั้งล้ออีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตั้งล้อก่อนนะครับ เดี๋ยวผมโยกตั้งล้อก่อนตั้งศูนย์ก่อนนะครับ รถรุ่นเก่าๆนะครับไม่มีสายแพรพวงมาลัยนะ ถอดพวงมาลัยตั้งได้เลยนะ พอเราตั้งระดับล้อได้นะครับ พอเราตั้งระดับล้อ ได้เสร็จสับเรียบร้อยหน้ายางได้เรียบร้อยนะครับเราก็มาปรับตั้งที่พวงมาลัยได้เลยนะถอดพวงมาลัย สลับให้ก้านมันตรงได้เลยนะฮะ ถ้ามันมีอาการเพี้ยนนิดๆก็ค่อยว่ากันนะครับค่อย ไปปรับข้างล่างนิดนึงนะฮะ โอเคนี่เดี๋ยว ผมขึ้นขับ ถอดพวงมาลัยตั้งวิ่งตั้งได้เลยนะครับ วิ่งตั้งศูนย์ตั้งพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยตั้งไม่ยากนะครับรุ่นเก่าๆนะครับถอดพวงมาลัยวิ่งตั้งได้เลยนะฮะกั้นพวงมาลัย ศูนย์ล้อระดับล้อได้ก็โอเคเลยนะฮะตั้งพวงมาลัยได้เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับทุกอย่างนิ่งแล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าเดินทางกลับแล้วนะครับ ฟรอนเทีย เรียบร้อย โชคดีครับขอบคุณครับ